ปัจจุบันเทคโนโลยี IoT ได้ถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายเลยนะคะ โดยเฉพาะกับเรื่องของการเกษตรค่ะ เนื่องจากว่าสามารถนำมาช่วยในการบริหารจัดการพื้นที่ และช่วยเหลือเกษตรกรด้านต่างๆ เพื่อบริหารจัดการทรัพยากรให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่ และการดูแลของเกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งวันนี้นักวิทย์คิดเพื่อชาติจะพาคุณผู้ชมมาตามนักคิดนักพัฒนาค่ะ ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์สมาร์ทฟาร์ม มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ลงพื้นที่ไปกันที่ฟาร์มเกษตรออร์แกนิกจังหวัดนครนายกค่ะ เพื่อติดตามเรื่องราวการนำเทคโนโลยี IoT มาใช้ในการทำการเกษตรจนประสบความสำเร็จค่ะนำมาซึ่งการถ่ายทอดองค์ความรู้ เพื่อต่อยอดพัฒนาการทำการเกษตรแบบแม่นยำค่ะ สำหรับที่นี่คือ VIP Organic Farm สถานที่ที่แต่เดิมใช้วิธีการบริหารจัดการทางการเกษตรแบบดั้งเดิม และได้ประสบปัญหาทางด้านของการจำหน่ายผลผลิตในราคาที่ตกต่ำค่ะ แต่มีต้นทุนการผลิตที่สูง จากปัญหานี้เป็นโจทย์สำคัญที่ทำให้เกิดการบูรณาการองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ระหว่างหน่วยงานภาครัฐนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุนทรพิพิธแสงจันทร์ ผู้อำนวยการศูนย์สมาร์ทฟาร์ม มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ บุคลากรภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรืออว ผู้ประกอบการบริษัท VIP Organic Farm จำกัด โดยได้นำเทคโนโลยี IoT เข้ามาใช้งานทางด้านของการบริหารจัดการทางการเกษตร ที่เน้นการใช้เซ็นเซอร์วัดข้อมูลต่างๆ โดยเซ็นเซอร์เหล่านี้ได้ถูกนำมาวางเป็นระบบเครือข่ายไร้สาย ที่สามารถทำหน้าที่เก็บข้อมูลต่างๆ ได้ทั้งความชื้นในดิน อุณหภูมิ ปริมาณแสงและสารเคมีค่ะ เพื่อที่จะทราบว่าควรมีการให้ปุ๋ยให้น้ำ ยาฆ่าแมลงเมื่อไร ปริมาณเท่าใด ตามสภาพความแตกต่างของพื้นที่ค่ะ
ตัว Weather Station คือตัวที่รับข้อมูลนะเกี่ยวกับภูมิอากาศทั้งหมดในการในแปลงปลูกพืชนะซึ่งในตัวเนี้ยนะเราก็จะมี port สั่งการได้ด้วย แต่ว่าสั่งการเนี่ยมันแค่สั่งไปตัว controller เท่านั้นให้ทำหน้าที่ แต่ว่าอันนี้ 2 port เราสั่งการได้ 2 port ซึ่ง2อุปกรณ์นะแล้วเราเซ็นเซอร์สำหรับตัว control เนี้ยนะเราสามารถเสียบเซ็นเซอร์วัดคาร์บอนไดออกไซด์ก็ได้ วัดแสงก็ได้ อย่างนี้วัดแสงนะอันนี้วัดอุณหภูมิความชื้นอยู่ในกล่องนี้เรา calibrate ค่าให้เหมาะสมกับค่าจริงข้างนอก อันนี้คือตัวที่จะเป็นเกี่ยวกับโซล่าตัวนี้เราส่งไปที่ตัว controller controller คือตัวที่ควบคุมปิดเปิดวาล์ว port ที่ 1 ก็คือเปิดน้ำนะ port ที่ 2 จะให้เปิดน้ำปุ๋ยอันนี้ก็ได้อยู่ที่ปั๊มที่มาใช้ เพราะนี่คือ auto control ซึ่งระบบของเราเนี่ยเป็นระบบที่มี 3 ระบบคือ 1 ระบบที่เป็น IoT ตั้งฟังก์ชันไปเลย เช่นอุณหภูมิขนาดนี้ ความชื้นเท่านี้ให้รดน้ำเลย หรือสเปรย์น้ำเลย หรือเราจะตั้งว่า ให้มันให้ตามเวลาก็ได้8โมงเช้าสเปรย์น้ำนะ10โมงเช้าสเปรย์น้ำนะก็ได้อันนี้เป็นแบบ timer อันที่3คือแบบ ดูที่จอมือถือ real time เลยแล้วสั่งการ manual เลย เราถ้าเกิดเครื่องมันเสียนะเครื่องมันเสียหรือสัญญาณไม่ดีหรือเราติดต่อไม่ได้แต่เราเปิดดูได้จากเครื่องเราก็สั่งจากขึ้น Wi-Fi เลยก็จะสามารถทำให้เปิดเครื่องได้ปิดเครื่องได้นะเพราะฉะนั้นเห็นว่าเนี่ยเราปรับ แค่ค่า VPD แค่การควบคุมอุณหภูมิเหมาะสมเนี่ยสตรอเบอรี่เนี่ยในการร้อนสตรอเบอรี่อยู่ได้ เนี่ยออกลูกออกหลานด้วย เราสามารถ confirm ได้ว่าการควบคุม VPD หรือควบคุมการสเปรย์น้ำให้น้ำที่เหมาะสมกับค่าความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิความชื้นของใบพืชคายน้ำเนี่ยมันทำให้พืชเนี่ยเติบโตอย่างมีความสุขได้ นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็น เครื่องมือเหล่านี้เนี่ย มันก็ทำให้เด็กดึงดูดในการที่จะเอาไปศึกษาต่อว่าค่าอะไรเหมาะสมกับพืชอะไรค่าอะไรเหมาะสมกับผลผลิตที่อร่อยมันก็เป็นเทคโนโลยีต่อไปว่าให้สู่เกษตรแม่นยำอันนี้คือ IoT สำหรับการศึกษาแต่ว่าคุณไปทำต่อเพื่อความแม่นยำของคุณเองต้องทำต่อจากเครื่องมือนี้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะสำหรับเกษตรแม่นยำที่ต้องเริ่มต้นจากตรงนี้
นอกเหนือจากการนำเทคโนโลยี IoT มาใช้ในการบริหารจัดการอย่างครบวงจรแล้วนะคะ ยังได้นำองค์ความรู้ที่ประสบความสำเร็จมาถ่ายทอดให้กับเกษตรกรท่านอื่น ๆ หรือผู้ที่สนใจนำไปปรับใช้ในเรื่องของการทำเกษตรอัจฉริยะได้เป็นอย่างดีเลยละค่ะ